โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ เป็นโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่ให้กรมปศุสัตว์จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2522 เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ยากจนให้ได้มีโคกระบือไว้ใช้แรงงานเป็นของตนเอง
โครงการธนาคารโคกระบือตำบลพลับพลาไชยเฉลิมพระเกียรติ ก็เป็นนโยบายของทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ท่านได้ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงควายและวัวในพื้นที่เป็นอาชีพเสริมของหมู่บ้านของชุมชน ทางสำนักงานปศุสัตว์ จังหวัดสุพรรณบุรีได้มีการประสานกับทางตำบลพลับพลาไชยลงมา เพื่อให้สืบทอดงานโครงการนี้ โดยที่พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เกษตรกรรม ที่ได้มีการทำนาแล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์มาก่อนอยู่แล้ว ก็เลยเอาโครงการนี้มาต่อยอดให้กับกลุ่มเกษตรกร ให้เป็นการเลี้ยงโคกระบือขึ้นมาในพื้นที่ แล้วมีการรวมกลุ่มกัน มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้อง ก็ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นกลุ่มหนึ่งที่ เหมาะกับวิถีชีวิตของชุมชนที่เขามีอยู่แล้ว
พื้นที่ตำบลพลับพลาไชยในอดีต เคยมีการเลี้ยงกระบือกันแทบทุกหลังคาเรือน เพื่อใช้เป็นแรงงานในไร่นา ใช้มูลสัตว์เป็นปุ๋ยใส่พืชผล หรือจำหน่ายเป็นรายได้ ปัจจุบันปริมาณกระบือในพื้นที่ลดลงอย่างมาก เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเกษตรกรที่ประกอบอาชีพทำนา มีการใช้เครื่องจักรแทนการใช้แรงงานกระบือ
พ่อแม่เลี้ยงโตมาพอผมรู้ฟาร์มก็เลี้ยงควายมาเลยครับ ตั้งแต่เล็กมาเลย แล้วก็อยู่มาอายุประมาณสัก 14-15 ก็เริ่มไถนากับพ่อกับแม่แล้วครับ มาช่วงอายุประมาณ 45-50 ผมก็ ไม่ได้ทำนาวัวควายไม่มีแล้วครับ ไม่มี
ประสบการณ์ผมเคยเลี้ยงโคมา ตั้งแต่อายุ 15-16 สมัยนั้นจากงัวมี 40 กว่าตัว เลี้ยงมาจนงัวตก 300-400 ตัว ครับแล้วก็มายุติเลี้ยงมาเมื่อ สมัยอายุได้ 30 กว่าปี หยุดมาตั้ง20 กว่าปี แล้วก็มาได้โครงการโคกระบือจากพระราชดำรินี่แหละ เอาเข้าไปเลี้ยงใหม่
กลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์โครงการธนาคารโคกระบือตามพระราชดำริตำบลพลับพลาไชย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2552 โดยดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการกลุ่ม มีนายสุทัศน์กลับทองเป็นประธาน
ในฐานะประธานกลุ่มธนาคารโคกระบือ ตามโครงการพระราชดำริมีจำนวนสมาชิก 137 ราย ได้รับควายจากโครงการธนาคารโคกระบือมาก็ได้ให้เกษตรกรไป ทางปศุสัตว์อำเภอได้ส่งผมไปฝึกอบรมด้านผสมเทียม แล้วก็เข้าไปเป็นอาสาปศุสัตว์ของจังหวัดสุพรรณบุรี โครงการนี้ เป็นโครงการที่ชอบถูกใจด้วยครับ
มีการติดตามช่วยเหลือสมาชิกในกลุ่มอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในด้านการฉีดวัคซีน การผสมเทียม การฉีดยารักษาโรค และการแนะนำในการเลี้ยง นอกจากกลุ่มจะได้รับการสนับสนุนโคกระบือจากโครงการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 และในเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2561 ยังได้รับการสนับสนุนโคกระบืออย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีปริมาณโคกระบือในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น กลุ่มมีสมาชิกเพิ่มมากขึ้น มีความชำนาญในการเลี้ยงและดูแลโคกระบือ ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
มันรายได้น่าจะดีกว่าการทำเกษตรตอนนี้แล้วควายไม่ได้ลงทุนอะไรมากก็คือมีทุ่งหญ้าให้มันกินแล้วเราก็ไปเฝ้าบ้างไม่ได้เฝ้าบ้างอะไรมันก็พออยู่ได้มีน้ำมันกินขายรุ่นหนึ่งก็ถ้าควายตัวหนึ่งก็ปีกว่าๆก็น่าอยู่10,000 กว่าบาทถ้าขายได้2ตัวเราก็ได้ 3-4 หมื่นแล้ว ทำนาปีหนึ่ง10 ไร่ก็ไม่ได้แล้วกำไร
ถ้าเลี้ยงวัวโครงการ ถ้าเขาให้มาเลี้ยงเรามีลูกก็ได้ขายลูกส่งลูกเรียน ก็ได้เพิ่มรายได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ
คณะกรรมการบริหารกลุ่ม จะเป็นตัวแทนจากทุกหมู่บ้าน เป็นผู้คอยประสานงานกับสมาชิกในแต่ละหมู่บ้าน วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกลุ่ม สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกลุ่มมีดังนี้ 1. เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ยากจนในตำบลพลับพลาไชย ให้มีโคกระบือไว้ใช้แรงงาน เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น 2. เพื่อนำมูลโคที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในการผลิตแก๊สชีวภาพในครัวเรือนเพื่อลดรายจ่ายหรือนำไปใส่พืชผลทางการเกษตรทดแทนปุ๋ยเคมี คุณสมบัติของเกษตรกร ธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ได้กำหนดคุณสมบัติของเกษตรกรที่จะรับบริการตามรายละเอียดดังนี้ 1. เป็นเกษตรกรมีสัญชาติไทยอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 2. มีอาชีพทำนา ทำไร่ ทำสวน หรือเลี้ยงสัตว์ 3. มีความประพฤติดี และยินดีให้ความร่วมมือกับทางราชการ 4. ยังไม่เคยได้รับโคหรือกระบือจากโครงการอื่นๆมาก่อน 5. มีความเหมาะสมและสามารถที่จะดูแลเลี้ยงโคกระบือได้ 6. มีรายได้ไม่เกินเกณฑ์จปท.1 ฉบับที่เป็นปัจจุบัน หรือได้รับการรับรองจากคณะกรรมการหมู่บ้าน หรือคณะกรรมการชุมชนนั้นๆว่า สมควรได้รับความช่วยเหลือ เกษตรกรที่ได้รับคัดเลือกจะต้องทำสัญญากับกรมปศุสัตว์และจะต้องมีผู้ค้ำประกัน และสัญญาจะตกทอดแก่ทายาทที่ชอบด้วยกฎหมาย กรณีผู้ทำสัญญาถึงแก่กรรม แนวทางการดำเนินโครงการ 1. เพื่อสนองพระราชดำริตามรอยเบื้องพระยุคลบาท โดยสนับสนุนและส่งเสริมเกษตรกรในโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรพอเพียง และเกษตรผสมผสาน ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งโคกระบือถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งต่อการประกอบอาชีพการเกษตรของเกษตรกร 2. สนับสนุนการบริหารจัดการโครงการ โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมเน้นให้เกิดชุมชนหรือหมู่บ้านที่มีส่วนในการกำกับดูแลกันเองในชุมชนนั้นๆ เพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งในชุมชน และเกิดความยั่งยืน 3. สนับสนุนและส่งเสริมการใช้แรงงานจากโคกระบือ และการใช้ปุ๋ยคอก ซึ่งได้จากมูลโคกระบือ
อบต.พระพาชัยได้เริ่มดำเนินโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริมาตั้งแต่ปี 2552 นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราได้รับโคและกระบือรวมกัน100 กว่าตัวค่ะ แล้วก็ได้ส่งคืนไปให้กับโครงการเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งผลสัมฤทธิ์ของโครงการก็คือชาวบ้านเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ท่านนายกก็เลยคิดว่าโครงการนี้มีความยั่งยืนก็เลยอยากให้สานต่อโครงการนี้ ทางสำนักงานปศุสัตว์ก็ได้แจ้งมาว่าเมื่อปี 2560 อะค่ะ จะมีกระบือมาในพื้นที่เราค่ะ เราก็เลยได้ทำการประสานงานกับทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอ เพื่อที่จะนำกระบือมามอบให้กับเกษตรกรค่ะ แต่ในรอบนี้ค่ะ เราจะทำงานด้วยความรัดกุมขึ้นก็คือได้มีการประสานงานระหว่างอบต.กับทางคณะกรรมการกลุ่ม เพื่อคัดสรรเกษตรกรที่จะมารับกระบือหรือรับสัตว์ที่ได้ไปอะค่ะ ก็ซึ่งมาในรอบนี้รวมกันทั้งสิ้นก็ 125 ตัวค่ะ ก็มี 125 ครัวเรือนที่ได้รับผลประโยชน์ แล้วคาดว่าในอีก 3 ปีข้างหน้าหรือ 4 ปีข้างหน้า ที่ธนาคารโคกระบือที่ได้มีผลผลิตของลูกอะค่ะ ในพื้นที่เราก็น่าจะมีกระบือประมาณ 300-500 ตัวค่ะ ในอีก 3-5 ปีข้างหน้าค่ะ
การดำเนินการของสมาชิกในกลุ่ม การทำป้ายชื่อบอกรายละเอียดติดคอกสัตว์ ซึ่งทำจากวัสดุที่มีอยู่และหาได้ง่าย บอกข้อมูลเบื้องต้นของสัตว์ในคอกนั้น บริเวณคอกสัตว์สะอาดแข็งแรง เรียบร้อย สามารถบังแดดบังฝน มีมุ้งป้องกันยุงและแมลง มีรางน้ำรางอาหารเพียงพอ และมีที่เก็บมูลสัตว์ แยกจากคอกสัตว์ มีบัตรประจำตัวสัตว์ และการบันทึกข้อมูลในบัตร มีการปลูกพืชอาหารสัตว์ เช่น หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง มีการสำรองอาหารสัตว์ไว้ในช่วงฤดูแล้ง เช่น ฟางข้าวอัดก้อน มีการลงพื้นที่อบรมให้ความรู้ในการเลี้ยงดูโคกระบือ โดยมีทีมปศุสัตว์จังหวัด ปศุสัตว์อำเภอ ร่วมกับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย และอาสาสมัครในกลุ่ม เดินทางลงพื้นที่ ทำให้ในกลุ่มผู้เลี้ยงได้มีความรู้ความเข้าใจอย่างชัดเจน มีโปรแกรมการถ่ายพยาธิและโปรแกรมการป้องกันโรคสัตว์ มีศูนย์กระจายวัคซีนอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย โดยองค์การบริหารส่วนตำบลจะไปรับวัคซีนที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ มากระจายให้แก่กรรมการแต่ละหมู่บ้าน และมีการถ่ายพยาธิให้กับกระบือ ก่อนที่เกษตรกรจะรับไป และติดตามสมาชิกทุกๆ 6 เดือน มีการใช้ประโยชน์จากมูลสัตว์ มีการนำมูลสัตว์มาตากแห้ง นำไปใช้ในพื้นที่เกษตรกรรมและจำหน่าย มีการฝึกกระบือไถนาเพื่อการอนุรักษ์ และต่อยอดเป็นการท่องเที่ยว มีการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ภายในกลุ่ม โดยวิธีผสมเทียมหรือใช้พ่อพันธุ์ดี ปัจจุบัน กระบือที่รอมอบได้รับผสมเทียมแล้วกว่า 30 ตัว คิดเป็นร้อยละ 43 ซึ่งกลุ่มเรามีอาสาปศุสัตว์ผสมเทียมในพื้นที่จึงสะดวกและรวดเร็ว มีการจัดตั้งกองทุนของกลุ่ม และการใช้ประโยชน์จากกองทุนกลุ่ม ได้เปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของกลุ่ม ซึ่งเงินในส่วนนี้จะเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของกลุ่ม เช่นค่าน้ำ ค่าอาหาร ในการจัดกิจกรรมต่างๆ มีการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารภายในกลุ่ม เช่น อินเทอร์เน็ต Facebook Line มีการสื่อสารทางไลน์ส่วนตัวกับประธานกลุ่มและคณะกรรมการ และมีกลุ่มไลน์คณะกรรมการ มีการจัดทำรายละเอียดทะเบียนสัตว์ประจำกลุ่ม ไว้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย และประธานกลุ่ม มีการวางแผนป้องกัน เตรียมความพร้อมด้านปศุสัตว์ ในกรณีเกิดภัยพิบัติ มีการประชุมกลุ่มอย่างน้อยปีละ2 ครั้ง และมีการบันทึกการประชุมทุกครั้ง โดยเลขานุการกลุ่ม การร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ และร่วมดำเนินกิจกรรมด้านต่างๆของกลุ่ม ประธานและคณะกรรมการกลุ่ม ร่วมกันตรวจประเมิน ให้คำแนะนำแก่สมาชิกทุกคอก ร่วมประชุมกับผู้นำหมู่บ้าน เพื่อพิจารณาคัดเลือกผู้ที่ประสงค์จะเข้าร่วมกลุ่ม
ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงแล้วอยากเป็นเกษตรกร ให้ไปหาความรู้ในแหล่งความรู้ที่ชุมชนเขามีอาสาในพื้นที่อย่างประธานกลุ่มรองประธานกลุ่มที่มีประสบการณ์เยอะๆเราจะมีคนที่มีประสบการณ์ในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะมาก
เรื่องสุขภาพสัตว์ก็ดูแลสุขภาพสัตว์สุขาภิบาลที่ดี คอกโล่งโปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวก รักษาความสะอาดให้ดี พวกเศษถุงเศษอะไรเนี่ยพยายามอย่าให้มีคือสัตว์มันกินแล้วมันย่อยไม่ได้มันก็เหมือนเราครับกินแล้วไม่ย่อยมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของมัน ถ้าดูแลดี กินดีอยู่ดีสุขภาพดีครับ
ในฐานะประธานผมก็ต้องดูสมาชิกดูแลควายเจ็บป่วยเนี่ยเขาก็แจ้งมาโดยตลอดก็ไปดูแลรักษาให้เขาเบื้องต้นก็ต้องดูกันก่อนว่าเป็นโรคอะไรก็ฉีดยาพวกแก้ไข้แก้ท้องอืดทำคลอดผสมเทียมตอนนี้ช่วงนี้ควายเป็นสัตว์เยอะ ก็ผสมมาได้100 กว่าตัวแล้วครับ คือควายที่ได้มาทยอยได้มา ก็ทยอยแจกเช่นกันแล้วก็ทยอยเป็นสัตว์ ก็ทยอยผสมเทียมไปเรื่อยๆก็ได้รับการสนับสนุนจากกรมปศุสัตว์และก็อำเภอทางจังหวัดเขาก็สนับสนุนมาตลอดเช่นพันหญ้าฟางหญ้าแห้งอะไรพวกนี้เขาสนับสนุนตลอดเลย
จากการร่วมมือร่วมแรงอย่างจริงจังของเกษตรกรในกลุ่มธนาคารโคกระบือ ส่งผลให้องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย ได้รับรางวัลพระปกเกล้าประจำปีพุทธศักราช 2562 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศด้านการเสริมสร้างเครือข่ายรัฐ เอกชน และประชาสังคม โครงการไถ่ชีวิตโคกระบือเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกและโครงการส่งเสริมการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร และเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ที่ทรงมีต่อประสบกนิกรโดยเฉพาะโครงการธนาคารโคกระบือ กิจกรรมการปลูกข้าวดำวันแม่เกี่ยววันพ่อของเกษตรกรตำบลพลับพลาไชย ซึ่งได้รับความสนใจจากสถานศึกษาในพื้นที่ โดยได้มีการนำเด็กนักเรียนบุตรหลานของชาวพลับพลาไชยเข้าร่วมกิจกรรมลงแปลงนาสัมผัสวิถีชีวิตอย่างใกล้ชิด และยังได้รับการสนับสนุนกิจกรรมจากท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายท่าน ที่ได้ให้เกียรติร่วมงาน เห็นแล้วต้องขอชื่นชม
มีทั้งฝ่ายกันไทยมงคลมีทั้งน้ำชะอง
พิธีการทำขวัญกระบือ นำเอาเครื่องบายสีมาวางบนเสื่อที่ปูไว้
สีหน่วยตั้งอยู่สอนล้อนกองกันเป็นทันกันไว้สัตว์สวย
เจ้าของนา นำกระบือไปอาบน้ำจนสะอาด แล้วจูงกระบือมาผูกไว้กับเสาหรือหลักในคอก
สันแล้วนางนัวเอาไปไว้สีเจลาวฝูงคาทั้งหลาย
จากนั้นเจ้าพิธีหรืออาจารย์
จึงอาราธนาอาจารย์ผู้ฉลาด
จะทำพิธีปัดเคราะห์ มีการผูกด้ายสายสิญจน์ ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงเพื่อเรียกขวัญ
มานั่งสวดคุณควร
แล้วนำเอาน้ำมนต์มาประพรม
ว่ามาเยอะมาเนอควรเอ
เพื่อให้เกษตรกรและกระบืออยู่สุขสบายเป็นอันเสร็จพิธีทำขวัญกระบือ
ย
กิจกรรมย้อนรอยกระบือไทย จะมีการมอบโคเพศเมียของผู้มีจิตศรัทธา ได้ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อไถ่ชีวิตโคกระบือ เข้าร่วมโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ให้กับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุพรรณบุรี นำมาช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ ชมการประกวดโคกระบือสวยงามของสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์โครงการธนาคารโคกระบือ การโชว์ผลงานลูกกระบือตัวแรกที่เกิดจากการผสมเทียม การโชว์พ่อกระบือพันธุ์ดีของกลุ่ม การโชว์พ่อกระบือเงินล้าน เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวในเดือนธันวาคม รวงข้าวเหลืองทองอร่ามเต็มทุ่งรอการเก็บเกี่ยว ก็จะมีการรวมตัวของเพื่อนเกษตรกรเพื่อลงแขกเกี่ยวข้าวกัน ในปัจจุบัน หลายที่มักจะใช้รถเกี่ยว แต่สำหรับที่แปลงนี้ พวกเราร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีเกี่ยวข้าวเอาไว้ ฝีมือการเกี่ยวข้าวของหลายคนยังรวดเร็ว และใช้การได้อยู่ การลงแขกเกี่ยวข้าวอย่างนี้ นับวันยิ่งหาดูกันได้ยาก ลานย่ำข้าว เป็นการฟื้นฟูภูมิปัญญาดั้งเดิมที่ทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เป็นการใช้มูลของโคหรือกระบือ ผสมน้ำคนให้เข้ากัน นำมาเทเป็นชั้น และปาดให้เรียบ เมื่อลานแห้งจะแข็งตัว ก็สามารถนำรวงข้าวที่เกี่ยวมาวาง ใช้โคหรือกระบือเดินย่ำ เพื่อให้รวงข้าวหลุดจากต้น และนำไปฝัดสีตามกระบวนการผลิตต่อไป ซึ่งการทำลานย่ำข้าวจะเตรียมการก่อนเกี่ยวข้าว1 สัปดาห์ ข้าวเม่า ข้าวใหม่จากทุ่งที่เพิ่งเก็บเกี่ยว นำมาย่ำให้รวงหลุดจากต้น จากนั้นนำมาคั่วด้วยไฟอ่อน เมื่อข้าวแตกออกจากเปลือก นำข้าวที่ได้มาตำ นำมาฝัดร่อนแยกเปลือกทิ้ง คลุกกับมะพร้าวเจือน้ำตาลเท่านี้ ความหอมอร่อยก็บังเกิด สร้างพลังและความสุขให้กับเพื่อนเกษตรกรที่มาร่วมงาน องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย และกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ โครงการธนาคารโคกระบือ ตำบลพลับพลาไชย ได้มีแนวคิดร่วมกัน ที่จะอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรในโครงการ มีพัฒนาการในการเลี้ยงโคกระบืออย่างยั่งยืน เพื่อเป็นรายได้เสริมจากการเกษตรเชิงเดี่ยว และพัฒนาต่อยอดเป็นการท่องเที่ยว นำรายได้เข้าสู่ชุมชนอีกทางหนึ่งด้วย